สายการเรียนศิลปกรรมศาสตร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการเปิดสอนทั้งหมด สาม สาขา ทัศนศิลป์ ดนตรีสากล และนาฏยดุริยางค์ สาขาทัศนศิลป์ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ด้านการวาดเส้น ทฤษฎีสี องค์ประกอบศิลป์ เทคนิคสื่อพื้นฐาน การปั้นงานสามมิติ เทคนิคภาพพิมพ์ สื่อผสม การออกแบบสองมิติและสามมิติ สาขาดนตรีสากล ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ด้านทฤษฎีดนตรี Ear Training เทคนิคการปฏิบัติเครื่องดนตรี การปฏิบัติรวมวง เทคนิคการแสดงบนเวที และ Music Technology สาขานาฏยดุริยางค์เป็นการผสมผสานระหว่างนาฏศิลป์ไทยและดนตรีไทย การประยุกต์ศิลปวัฒนธรรม การออกแบบท่ารำ การแต่งหน้าและการแต่งกายเพื่อการแสดง ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะด้านเครื่องดนตรีไทย โดยออกแบบหลักสูตรเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงการประยุกต์ใช้จริง ผู้เรียนจะได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ระดับมหาวิทยาลัย และการประกอบอาชีพในอนาคต สายการเรียนศิลปกรรมศาสตร์ เราพร้อมพัฒนาความสามารถเฉพาะด้าน เพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคง และต่อยอดสู่อนาคตอย่างมืออาชีพ